สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูการประกอบเตียงกล่องขนาด ห้า ฟุตครับ มีลิ้นชักท้าย สอง ตัวครับ ห่างหายกันไปหลายวันครับ ซุ้มเสียงไม่ไหวเลยครับ เป็นหวัดลงคอครับ ไม่สบายครับ ไม่ค่อยได้โพสเท่าไหร่ครับ ช่วงนี้ครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาถามเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆครับ บางทีก็ส่งข้อความมาตอบช้าบ้างอะไรบ้างครับ เพราะช่วงนี้ไม่สบายจริงๆครับ เนี่ยครับมาดูช่างทวีทุบเอี่ยมประกอบเตียงให้กับลูกค้าที่อยู่จังหวัด พระนครศรีอยุธยาครับ เป็นเตียงกล่องขนาด ห้า ฟุตครับ นี่ครับทาสีเสร็จแล้วครับ วันนี้ ก็ ฉุกละหุกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าทาสีเสร็จก็ ทิ้งได้ประมาณสักครึ่งวันก็ขึ้นรถเลยครับนี่ครับ เสร็จเช้าขึ้นเย็นครับ นี่ครับช่างออดก็ช่วยประกอบด้วยครับ เตียงหลังนี้เป็นฝีมือของช่างทวีนะครับ นี่ครับช่างออดก็ช่วยกันประกอบครับ เราใช้น็อตนะครับแทนตะขอสับครับเพราะน็อต ที่เราใช้เป็นน็อตขนาดสามหุนครับความยาวหนึ่ง นิ้วครึ่งครับ เมื่อเราขันเข้าไปแล้วแน่นมากครับไม่มีสั่นคลอนเหมือนตะขอสับครับ ตะขอสับนี้มันโยกย้ายได้ง่ายครับแล้วมันก็สั่นคลอนได้ครับ วันนี้เราเลือก อใช้น็อตครับ นี่ครับด้านหัวก็มีความหนาอยู่ที่ สิบสี่เซนครับความสูงหนึ่งเมตรสิบเซนครับด้านท้ายก็มีความสูงอยู่ประมาณสี่สิบหกเซนครับด้านข้างก็สูง สี่สิบเซนครับ ด้านท้ายก็มีลิ้นชักด้วยกันสองตัวครับเป็นลิ้นลิ้นชักขนาดใหญ่ครับนี่ครับ ด้านท้ายครับลิ้นชักสองตัวด้วยกันครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองครับ วันนี้ครับคนส่งก็มาช่วยกันประกอบครับมาช่วยกันประกอบเพื่อจะได้ขึ้นรถไวๆครับ เนี่ยครับมาช่วยขึ้นแล้วก็มาช่วยประกอบด้วยครับโดย ช่างทีบครับเนี่ยครับ คนส่งนะครับเดี๋ยวได้เจอกันครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งเฟอร์นิเจอร์จากโรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ เนี่ยครับ เมื่อเราใส่น็อตทั้งหมด ครบทั้งแปดตัวแล้วเราก็ใส่คานครับวิธีการใส่คานเนี่ยครับคนรถ คนส่งเขาก็มีความชำนาญครับเขาใช้วิธีแบบนี้ครับง่ายกว่า ง่ายกว่าที่ เรียกว่าเท้าดัน มือดึงเท้าดันนะครับแต่นี้ไม่ต้องเลยครับ ใช้เท้าดันกับมือดันก็เข้าได้เนี่ยครับ ผ่านการส่งเตียงมาหลายหลังแล้วครับ มากกว่าร้อยหลังแล้วครับเนี่ยครับช่างทีบครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับนี่ครับเสร็จแล้วสวยไหมครับเตียงไม้สักครับเป็นเตียงกล่องขนาดห้าฟุตครับของลูกค้า จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับพร้อมส่ง ให้ลูกค้าพรุ่งนี้เจอกันครับ